สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมครับ ประจำการหน้าช่องหน้าคลิปเหมือนเดิมครับเดอะนัทเทพบอลชื่อนี้เสียไม่ได้ครับ วันนี้เราเจอกันโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานนี้ห่างหายหน้าคลิปไปหนึ่งวันติดภารกิจ แต่ว่าใครที่อยู่ในชมรมครับในอาณาจักรเทพบอลครับยังจัดวางแนวทางไว้ให้เหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้สดชื่นฟินๆกันไปอีกแล้ว ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมทุกคนทุกท่านเลยครับ ก็ตัววีทั้งสองตัวครับ เข้าวินกันแบบเข้มๆ และชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุด ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมด้วยครับ ส่วนใครอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็ง่ายๆครับ เปิดใจครับ เพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้แอปสีเขียวอาณาจักรเทพบอลหรือว่าชมรมเทพบอลของนัทยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้อย่างที่บอกครับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ยังคงน่าสนใจครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาครับลีกใหญ่ที่ทำการแข่งขันลีกเอิงฝรั่งเศสก็ทำการแข่งขันด้วย และวันนี้ สาม ทีม หรือ สาม ออเดิร์ฟร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ใครที่พร้อมแล้วติดตามคลิปนี้ให้จบมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะด้วยครับ วันนี้ครับ สาม ทีมจะเป็นทีมไหนกันบ้าง พร้อมแล้วไปลุยกันครับ เกมคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับ เราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ จะเป็นเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับ เขามองว่าทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยครับ เงื่อนไขวันนี้ถ้าเบรนท์ฟอร์ดบุกมาเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับ แต่หากเบรนท์ฟอร์ดบุกมาชนะได้ก็ได้เฮกันแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้เจาะลึกไปดูรายละเอียดโดยรวมแล้วสำหรับมุมมองส่วนตัวของนะครับก็แนะนำครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับแม้วันนี้จะได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองก็จริง แต่ว่าด้วยผลงานโดยรวมของพวกเขาครับต้องบอกว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแม้วันนี้จะเป็นเกมในบ้านนะครับแต่เจาะลึกไปดูสถิติในบ้านคาดหวังกับพวกเขาค่อนข้างยากครับส่วนทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับภาษีตอนนี้ดีกว่าครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดครับแม้วันนี้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่เขาเองก็พิสูจน์ได้เห็นเลยครับว่าสามเกมหลังสุดในบททีมเยือนพวกเขาสามารถคว้าชัยมาได้สามเกมติดวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดแย่ที่สุด คือบุกมาเสมอครับเอาหูไปแลกยอมเจ็บยอมตัวชาไปข้างหนึ่งแต่วันนี้มันมีโอกาสหน้ากว้างครับที่ความสม่ำเสมอด้วยฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดณชั่วโมงนี้ครับมันดีกว่าเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้จริงๆวันนี้มีโอกาสบุกไปคว้าชัยครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่แรกให้เลือกเชียร์ครับไปที่ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับ ต่อครับที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับวันนี้ไฟบวกครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเดอร์เบอร์เมนคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับเขามองว่าไฟบวกในบ้านดูดีกว่าเล็กน้อยครับถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากไฟบวกเก็บชัยได้ในค่ำคืนวันนี้ก็ ได้เฮกันแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของนะครับนัดแนะนำครับวันนี้วัดใจเกมในบ้านของไฟบวกครับพวกเขามีโอกาสชนะสูงมากครับวันนี้ครับพูดแบบนี้แล้วกันครับว่าคุณภาพโดยรวมตอนนี้เป็นไฟบวกที่ดีกว่ายิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นอกมั่นใจฟอร์มของพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เก็บชัยชนะมาสามเกมติดประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านด้วยครับและห้าเกมหลังสุดในบ้านถ้าไม่นับเกมที่แพ้กับบาเยิร์นมิวนิคสี่เกมครับที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้จากห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าในบ้านครับมีสถิติที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วส่วนทีมเยือนอย่างเวเดอร์เบอร์เมนครับอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงในระดับหนึ่งครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการของพวกเขาครับเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมและวันนี้ยังเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัทยังมองว่าวันนี้ไฟบวกในบ้านมีดีพอครับที่อย่างน้อยที่สุดจะเบียดเอาชนะทีมเยือนอย่างเวเดอร์เบอร์เมนได้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างไฟบวกได้เลยครับ ปิดท้ายกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีสองครับค่ำคืนวันนี้ฮัมบุกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไกเซอร์เราเทิร์นก่อนเกมเริ่มครับแม่ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ทำไมฮัมบุกแรงเหลือเกินนะครับก่อนเกมเริ่มเนี่ยโอ้โหถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะมากครับวันนี้ต้องชนะครับหนึ่งเมล็ดเนี่ยแค่ยกสองเมล็ดถึงจะได้กินครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองทีมเยือนอย่างไกเซอร์เราเทิร์นได้เลยครับภาพรวมครับต้องบอกว่าใกล้เคียงกันสุดๆครับด้วยฟอร์มนะตอนนี้ฮัมบุกห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเสมอสองชนะสามไกเซอร์เลาเทิร์นเช่นเดียวกันครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยไปสี่และเสมอไปหนึ่งเกมครับด้วยฟอร์มคุณภาพนะตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆแต่วันนี้โอเคครับฮัมบุกอาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่สุดท้ายแล้วนะจะมองว่าแนวต้านในค่ำคืนวันนี้ครับค่อนข้างที่จะสูงเกินไปแม้วันนี้ฮัมบุกจะเป็นเกมในบ้านถ้าดีที่สุดของพวกเขาเนี่ยเต็มที่ก็เบียดชนะไม่เกินแนวต้านนะครับไม่ถึงสองเมล็ดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับสั้นๆง่ายๆครับวัดใจทีมเยือนอย่างไกเซอร์เลาเทิร์นครับวันนี้ถ้าแย่ที่สุดของพวกเขาเต็มที่เลยคือแพ้แบบเบียดและมีโอกาสลุ้นเสมอหรือมีโอกาสที่จะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ครับเอาชนะฮัมบุกเลยก็เป็นได้วัดใจสองมุมซื้อสองหน้าครับมองทีมเยือนอย่างไกเซอร์เลาเทิร์นได้เลยครับสามออเดิร์ฟร้อนๆเสิร์ฟให้แล้วครับชอบทานออเดิร์ฟไหนเลือกทานได้ตามใจครับแต่ถ้าใครอยากมาทานเมนูหลักอาหารจานโปรดครับในชมรมของนัทจัดวางไว้ให้ทุกวันอย่างแน่นอนครับก็เปิดใจเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์หรือจะเพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็ได้ครับยินดีต้อนรับให้ทุกท่านวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ